เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งป๊าดพี่น้อง เห็ดผึ้งหัวส้มแหม พุ้นน่ะ งามหลาย งามหลาย ตัดจังซี่เบิ่งก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าเข้าไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าตัดจังซี่คือเป็นคักๆ แต่ว่าแม่เอมม่าบ่ถนัดตัดแบบนี้เด้อ เพราะว่าฝรั่งนั่น เวลาเขาเจ้าใส่มันปอกมันฝรั่งพี่น้อง ใส่มีดสำหรับปอกมันฝรั่งเนาะ เขาเจ้าก็จะมาทั้งแบบปอกแอปเปิ้ล หรือว่าหั่นแอปเปิ้ลก็หั่นเข้ามาหาเจ้าของแหม แม่เอมม่าละบ่ถนัด แต่เข้าไปเบิ่งคลิปเวลาคนเขาเจ้าหั่นจังซี่ เนี่ย หั่นขาเห็ดปาดขาเห็ดคือว่าเป็นตาเบิ่งซั่นดอกหว่า ได้เฮ็ดนำเพิ่นก่อน นี่ก็เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ผึ้งขาลาย เป็นเห็ดผึ้งขาลาย ผึ้งขาลาย โอ้ย บ่ถนัดปาดเล็บงามออกซะเนาะ อันนี้หญ้ามอดถม แล้วก็มีกิ่งไม้นำ ตัดกิ่งไม้ก่อน ฮากไม้บ่หรือหยัง โอ้ย พุ้นน่ะ เพิ่นคา อันนี้ขึ้นได้บ่หลาย คาอะไรนะ คาเหง้าไม้ กิ่งไม้เนาะ กล้องแม่เอมม่าคันเอาใกล้ๆ คือหมู่ผัดบ่โฟกัสเลยจ้ะ โอ้ย เสียดายจังเลย แก่แล้ว ที่จริงแก่รุ่นนี้ก็เอาได้อยู่ด้วยจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่เอาดอก จะเอาแต่ขาด้วยจ้ะ เพราะขาเขายังเต่งตึงอยู่นะ บางคนก็สิเลาะเอาตรงนี้ออกด้วยจ้ะ นี่เอาตรงที่เป็นฟองน้ำเหมือนรังผึ้งเขาถึงเรียกว่าเห็ดผึ้งนะ แล้วก็จะเอาแต่ดอก แต่แม่เอมม่าไม่ชอบจ้ะ แม่เอมม่าไม่ชอบที่กินตั้งแต่ดอกตรงนี้มันเนี่ย บ่มัก ชอบกินรวมกันเนี่ย มานอนอยู่ด้วยกันก่อนนะจ๊ะ เอาดอกนั้นก่อน เห็นไหมนะ สีส้มนะ ร้อนด้วยจ้ะ มาหาเห็ดตอนทุ่มกว่า แดดวันนี้แดดดี อากาศดี เมื่อวานกับวันนี้จ้ะ ร้อน วันนี้มื้ออื่นเนี่ยอากาศบ่ดี ก็เลยรีบเข้าป่าเห็ดทุ่มกว่าเนาะจ้ะ ดูว่าจะมานานไหม วันนี้จะได้เท่าไหร่ โอ้ย คันกล้องบ่โฟกัสก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ใกล้คริสต์มาสถึงจะซื้อ เดี๋ยวจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เป็นของขวัญตัวเองคริสต์มาสจ้ะ พอรอคุณสาซื้อให้ เขาคงไม่ซื้อของแพงให้หรอก จะซื้อแพงๆเลยรอบเนี้ย <laughs> ไอ้ที่ใช้อยู่ประมาณ 4,000 โครนนี่แหละจ้ะ โกโปรก็พังแล้ว ไปเมืองไทยก็หาร้านซ่อมไม่ได้ บ่มีจักร้านเลย เลาะจนวิน ขาโดนทาก จัดการไปแล้วจ้ะขาเพิ่นโอ้ ทากกะอยากนำกันจ้ะ เบิ่งดอก ดอกกะบานแล้ว แต่ว่ากะบ่ทันได้เน่าเด้อจ้ะยังเหลือง ยังขาวๆอยู่แม่เอ็มม่าเอาอยู่เด้อไม่ใช่ไม่เอาเด้อจ้ะนี่เอาอยู่ หาบ่ไกลจากทางจ้ะ บ่ไกลจากถนน เสียงรถ เสียงรถเสียงหมาเห่า เสียงคนเลิกงานทุ่มสองทุ่มก็ว่าไปเนาะจ้ะ ดอกงามมาก ฟังเสียงเด้อ โอ้ย เกือบเข้าปากเนาะฮาเอ้ย <laughs> ว่ามันก็พอดีเนาะให้เจ้าเบิ่งดูนี่ อาจจะหัวใหญ่แน่อันนี้ว้ายโอ้ย บ่ได้ทะลึ่งเด้อจ้ะ ไม่ได้ทะลึ่งนะจ้ะมันใหญ่จริงๆดอกมันใหญ่เกิน นะขามันนะพี่น้อง ตัดไว้ป่านี่แหละเอาไว้เป็นเชื้อ ถ้าไม่อยากตัดไว้ในป่าก็ตัดใส่ถุงเอาไปตัดที่บ้านแล้วก็เอาไปถมดินที่บ้านลองดูเนาะจ้ะนะเผื่อมันเกิดเผื่อมันขึ้น อุ้ยแกงแซ่บๆจ้ะ ขากรุบๆ เดี๋ยวต่อดอกให้ใหม่จ้ะ นี่จ้ะ คืออีหลี เห็ดอันนี้นี่ดอกเพิ่นนี่ โอ้ยนั่นเห็นบ่หล่นง่ายง่ายจ้ะ ดอกร่วงจากขาง่ายมากจากเพิ่นไม่รู้เพิ่นเป็นหยัง พระใจโอ้ย ตายขาไม่งาม จะพยายาม ตัดเห็ดแบบนี้ให้ชินๆได้จ้ะ คุณสาหรือฝรั่งนอร์เวย์เวลาปอกผลไม้นะ หั่นผลไม้ชอบหั่นเข้ามาหาตัวเอง แม่แอมมาละเสียวไว้เสียวแทนจ้ะโอ้ยคุณเดี๋ยวฉันสุบเธอเข้าเหมือนเดิมก่อนนะนี่ไง สุบกันแล้วก็น่าทานไหมจ๊ะสวยเหมือนเดิม อันนี้แม่ลูกจ้ะแม่ลูกแม่ลูกสุขสันต์แม่ลูกผูกจิต แม่ลูกผูกพันก็ว่าไปเนาะจ้ะ นั่นเห็นบ่หลุดอีกแล้วหัวมันนี่โอ้ย เห็นไหม ดอกสุดยอดเลยจ้ะ คุณน่ะ โอ้ย แต่มันขากรอบแห้งจ้ะกรอบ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  เสียงรถอาจจะแห้งหน่อยนะจ๊ะ รอให้มันใหญ่บ่ได้ดอกจ้ะ กลัวเขาคิดถึงแม่เขาเนาะ เอาแม่เขากลับไปบ้านก็ต้องเอาลูกเขากลับไปด้วยจ้ะ อันนี้ก็เห็ดผึ้งหวานจ้ะ โอ้ โอ้ย แกะที่ใส่มาฮ้อง แกะหลงพ่อหลงแม่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย หญ้าหยังเนาะ หญ้าตำแยบ่บาดนี่ สวยงาม โอ้โห เงางามๆเลยจ้ะพุ่น ตัดรากไม้ออกก่อน ต้นสนก็บัง รากไม้ก็รัด ป๊าด ไม่ขยับเขยื้อนเลย ใส่โดนรากไม้เนาะจ้ะ ถืกรากไม้อีหลี แม่ค่ะ โห มันรังหนูเลย พูดนะ ขารูปทรงไม่สวยแต่สวย สวยก็คือไม่เน่าจ้ะ ไม่มีหนอนกิน ไม่มีทากเลียทากกัด ดอกตุ่มๆ เริ่มมืดแล้วในป่า ในป่ามันก็มืดจ้ะ ตัดขาไปที่นี่นะ ตัดออกหลายก็เสียดาย บ่ตัดออกหลายมีแต่ดิน นะ จกออกมาจากอันหญ้ามอดเมื่อกี้นี่ รูปร่างเห็ดไม่สวยด้วยจ้ะ รูปร่างเห็ดไม่สวย แต่ก็คือไม่แมงด้วยจ้ะ อ๋อ คือตัดออกหลายเท่าไหร่ อันนี้รูดเลยขาขึ้นราเนี่ย เสียดายเนาะ เสียดายขา ดอกรูปร่างบ่งามจ้ะ แต่ก็ยังกรอบๆ กรุบๆ อยู่ โอ้ย เข้าป่าก่อน ก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้ แดดมันไม่มีแล้ว เสียงกริ่ง บักกะแดง ไม่ใช่บักกะแดงควายเด้อจ้ะ บักกะแดงแกะ นี่ก็เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะเนี่ย เห็ดผึ้งหวาน โอ้ย มีทากกิน เนี่ย ทากเข้าไปกิน เธอออกมาเดี๋ยวนี้ เธอไม่ออกมา ฉันก็จะตัดเธอแล้วนะ โอ้ย บางคนอยากพี่น้องพุ้นนะ ออกแม่ ออกแม่ นั่นไง นี่ ตัวสั้นๆ ทากน้อย บ่แม่นทากใหญ่ ทากใหญ่ก็กิน ทากน้อยก็กินได้จ้ะ เห็ดนี่ เห็ดผึ้งหมวกส้ม ดอกตูมๆ จ้ะ ภาพไม่ค่อยชัดด้วยจ้ะ เริ่มมืดเข้ามาแล้ว อีกอย่างก็อยู่ใต้ต้นไม้ร่มไม้นำด้วยจ้ะ นี่ที่เจ้าเบิ่ง มาที่ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง เออ อยากกลับแล้วแต่มันเห็ดยังเยอะอยู่ ไอ้น้อยโทรมา ป๊าด มันไม่ใช่สี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่แรกเห็นแต่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แม่ ไอ้น้อยก็แล้วว่าอั่น เข็มจะฟ้าวกลับเด้อพุ้นน่ะ ดอกหนึ่งก็งามพุ้นน่ะ เพิ่นว่าจะฟ้าวกลับเด้อ เก็บแอปเปิ้ลพันธุ์แดงๆ น้อยๆ แซ่บๆ น่ะมาให้กิน ว่าซั่นก็เลยสิรอ เอมม่าก็รออยู่กับเอ็มกับอีเลียนานะจ๊ะพี่น้อง ป๊าด ให้เจ้าเบิ่งดูนี่ สะออนให้แล้วนี่ เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ พุ้นน่ะ โอ้โหย ถ้าเป็นป่าอื่นก็กลัวอยู่หรอก แต่นี่ป่าไอ้น้อยนะกลัวแต่ไม่เยอะจ้ะ มันอยู่ใกล้ๆ บ้านไอ้น้อย มันใกล้ลงมาล่างแล้วจ้ะ อื้อหือ ตาย พุ้นน่ะ ห่วย มันยุงกัดดิ พุ้นน่ะ ไปปาดขาข้างล่างเนาะพี่น้อง ข้างนอกพุ้น ตะกร้าหนักเห็ดจ้ะ เอาวางไว้นู่นข้างล่าง เอาแต่ตะกร้าเล็กแล้วก็ถุงมา เห็นไหมนี่ เนี่ย ถุงอันเห็ดมันปู ถุงเห็ดมันปูจ้ะ พุ้นน่ะ เปิดไฟฉายอยู่ที่โทรศัพท์เลยจ้ะ พุ้นน่ะ อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีอีก แม่พี่น้อง ขาเต่งตึงขนาดนี้ วางไว้นี่ วางไว้เลย อย่าลืมนะล่ะ อันนี้แก่เกินหรือเปล่าเนาะ ดู อันนี้ขึ้นราจ้ะ โอ้ย อันนี้ก็ยังงามอยู่พุ้นน่ะ งามอยู่เด้อ งามอยู่เด้อ ได้อยู่ เอาอยู่ เอาอยู่ บอกไอ้น้อยอยู่ว่าถ้าเลิกงานแล้วก็โทรมาเด้อ จะได้รีบลงไปสนอก พุ้น อันนั้นน่ะ เห็นเมื่อกี้ขึ้นรา จะแกงกินพรุ่งนี้แล้วจ้ะ โอ้ย มีดก็บ่ได้มาอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย มองขึ้นมามีแต่ดอกบานเนาะ ไม่เห็นดอกตูม โอ้ย เล็บข่อยพังเบิด ไม่เห็นดอกตูม เห็นแต่ดอกบาน ก็เลยว่าไม่ต้องเอามีดมา ว่าซั่น โอ้ย อยู่ในตะกร้าเล็กเนาะ พุ้นน่ะ เจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ เป็นตาสะออนบ่ อยู่เทิงพุ้นมีบ่ เดี๋ยวมันก่อนเนาะ อันนั้นเห็ดตายเบื่อเนาะจ้ะ อันนี้มันขึ้นรา ขึ้นราจ้ะ เห็นบ่นี่ โอ้ย ดอกได้อยู่จ้ะ ดอกได้ แต่ขาไม่ได้ ขานะที่จริงก็กินได้ โอ้ย แต่มันงามหลายจ้ะ นะ ตุปุติปิ โอ้ย โอ้ย อันนี้ก็ใช่จ้ะ เนี่ย ตุมๆ โอ้ย จะบ่หลงป่าซะบ่ ไม่หลงหรอกเนาะจ้ะ น่ะ โอ้โห ระวังมือแล้วมือไม้แล้วจ้ะ มือแล้ว โอ้ย ที่เจ้าเบิ่งดูจ้ะ ยังสวยๆ ยังขาวๆ อยู่ ยังไม่ได้เหลืองเน่าเลยจ้ะ ห่วย สิจับหม่องวางได้บ่เนาะบัดนี้ ได้ใส่เสื้อพกไปเลยเนาะบัดนี้ น่ะ ไปตัดขาอยู่บ้านไอ้น้อยพุ้นละ สะออนเห็ดจ้ะ สรุปด้วยพกใส่เสื้อเมือจริงๆเลยจ้ะคุณ เพราะว่าตะกร้าใหญ่ก็เกือบเต็มแล้วจ้ะ เพราะว่าพยายามไม่ยัดเนาะ ถ้าเรายัดเอามือขยุ่มขยุ่มลง ว้าย เห็ดมันก็เน่าก็ยุบเลยเนาะจ้ะ มันก็เลยใส่ไม่ได้แล้วตะกร้าใหญ่ เอาใส่เสื้อพกเสื้อนี่แหละไป เอา ลืมมีดซะละ สะออน สะออน โอ้ย ขาไม่สวย แต่เอา โอ้ แม่เด้เจ้า เห็นบ่ ขางามอยู่นะ อันนี้กวางดินี่ กวางมาเฮ็ดนี่ เอาเสี้ยวขาเพิ่น แต่ว่าบ่เอาดอกดอก เดี๋ยวเห็นบ่ ดอกไม่งามแล้ว เอาขามัน ต้มเข้าช่องฟรีซ เห็นไหม ทากกินดอก หรือว่ากวางเล่นดอกแล้ว แต่ไอ้ขายังอวบๆอยู่ เอาเหมือนเดิมนะ เห็นบ่ จะทากมากิน เห็นบ่ เนี่ย ตัวทาก ทากขาวๆ โอ้ย เนี่ย ขายังดีๆอยู่เลย กวางแกะมาหากินดอกมัน แพะ ก็ว่าไปเนาะจ้ะ ตัวทากเห็นบ่จ้ะ ทาก เห็ด ทากก็อยากเห็ด คนก็อยากเห็ด ห่วย ไม่ได้เอาเสื้อมาได้ถึง จะใส่อะไรลงไปอะ เสื้อวางอยู่ข้างล่างหน่อยหนึ่ง โอ้ย อันนี้กวางมากินเยอะจัง มึงแหม มากินแต่ดอก ขาบ่กิน อันนี้เห็ดตายเบื่อแล้วจ้ะนี่
ได้ครึ่งตะกร้ากับเสื้อพกหนึ่ง
จ้ะ เอาพกใส่เสื้อ <laughs> อย่าดราม่าว่าเก็บไปทั้งรากแล้วจ้า เก็บไปทั้งราก แม่มาก็จะตัดรากลองไปปลูกที่บ้านดูจ้ะ อย่าว่าให้กันเลยจ้ะ มันจำเป็น มันจำเป็นจ้ะ ถึงแม่ โอ้ย โอ้ นี่คือดินหลายจ้ะ เอาคือเก่าแล้วนะจ้ะ เห็นไหม อันนี้ก็ไม่ได้เกือบเต็ม ได้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เห็ดมันช้ำนะจ๊ะ ก็ไม่ต้องใส่เพิ่ม มันจะหนัก ว้าย อีก 5 นาที 4 ทุ่มจ้ะ โอ้ย ฮ้อนเมื่อยพร้อม ร้อนอบอ้าว <laughs> เริ่มเห็นหน้าแม่เอมม่าเลยเห็นบ่ ออกมาข้างนอกอัน จากป่าแล้วจ้ะ เมื่อกี้ที่ออกมาจากป่าเห็ดที่แม่เอมม่าบอกว่า อีก 5 นาที 4 ทุ่มเนาะ ไอ้น้อยเลิกงาน 4 ทุ่ม แล้วคุณสาแม่เอมม่าก็เลิก 4 ทุ่ม ไม่ใช่ด้วยจ้ะ อีก 15 นาที 4 ทุ่ม ดูนาฬิกาผิด ทีนี้เดินลงมาก็เลยมารอไอ้น้อยก็เลยต้องตัดขาเห็ดที่ถอนออกมาที่ยังไม่ตัดนะจ๊ะ หั่นขาเห็ดเนาะ รอจ้ะ กลับไปบ้านจะได้หั่นเห็ด แล้วก็ล้างเนาะจ้ะ ล้างแล้วต้ม ให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วก็พรุ่งนี้แช่ฟรีซจ้ะ บอกน้องกุ้งอยู่เถอะ น้องกุ้งอยากได้จ้ะ มันงาม ให้น้องกุ้งเลือกเอาแต่ดอกตุ่มๆ นะแม่จ้ะ ให้เพิ่นมาเลือกเอาดอกตุ่มๆ เผื่อน้องกุ้งเขาสนใจ ถ้าไม่สนใจก็แล้วแต่นะจ๊ะน้องกุ้งเอ้ย ใส่ถุงไว้จ้ะ อันนี้กวางทำขามันหัก เออ ดอกมันหัก เดี๋ยวแม่มาเอาขา เดี๋ยวจะดอกเพิ่น ไปเห็นอยู่ข้างล่างห่างกันน้อยหนึ่ง มันกิ่งคนรอลง นี่ไง แม่ลูก ขาไม่สวยจ้ะ ขามันไม่กรุบ ตัดทิ้งเยอะๆ เลย โอ้ บางทีแม่เอมม่าก็จะหั่นเอาแต่อย่างนี้จ้ะ ตรงกลางไม่เอาเนาะ ตรงกลางไม่เอาจ้ะ เหมือนฟองน้ำ มันไม่อร่อย เอาแต่ตรงนี้ ใบไม้เริ่มเหลืองแล้วด้วยจ้ะ ใบไม้เริ่มเหลือง เริ่มร่วงแล้ว หน่อยเห็ดก็จะไม่เกิดแล้วจ้ะ เริ่มหนาว ดึกมาแล้ว ดึกมาแล้ว เสียงรถไม่ค่อยมีเนาะจ้ะ จะเสียงดังตอนกลางวัน ตอนที่คนเลิกงานอาจจะ 3 โมง 4 โมง 5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย นี่ 4 ทุ่มแล้ว อาจจะมีคนเลิกงาน 4 ทุ่มแต่ส่วนน้อยนะจ๊ะ เสียงรถก็ไม่ค่อยดัง เพราะว่ามันไม่ค่อยเยอะ ขาทิ้งเยอะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน แกงอร่อย แล้วแต่คนชอบอะจ้ะ โอ้ย ปีนี้เพิ่งไปเก็บหอยแครงรอบเดียวกับหอยแมลงภู่รอบเดียวจ้ะ เออ คงไม่ได้ไปแล้วล่ะทีเนี้ย แล้วก็หิมะมาเนาะจ้ะ ยุ่งมากๆ ปีนี้แหม กลับเมืองไทย 2 เดือนเนาะ มาก็ไปทำอะไรไม่ทัน ได้ลงทะเลครั้งเดียว สองครั้งเนาะ โอ้ย ขอโทษด้วยจ้ะ ขอโทษขออภัย ตัดจนสิแล้วเลยแม่จังคิดพ้อแหม ว่ามันต้องหันมาทางนี้ โอ้ย ขอโทษ ขอประทานอภัยหลายๆ จ้ะ ชินเนาะ ตัดแบบนี้แม่เอมม่าไม่ค่อยชินนะแม่จ้ะ ไม่ค่อยงามมั้งขาเนี่ย เออ ยังหอมๆ อยู่ด้วยจ้ะ ขาไม่กรอบแต่ยังหอมๆ แต่ถ้าเป็นกลิ่นขึ้นราเนี่ยแม่เอมม่าจะไม่เอา มันแกงบ่แซ่บ ย่านมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพจ้ะ โอ้ย พอแล้วจ้ะ แล้วแล้ว รอไอ้น้อยจักพักก่อน
มาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะ อันนี้หาตอนเช้าเด้อจ้ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่ารีบหาแล้วมันร้อนมากจ้ะ เพราะว่าแดดเนาะ ส่วนอันนี้ที่แม่มาหาเพิ่งออกมาจากป่าเห็ดนะจ๊ะ หั่นแล้ว แต่ว่าไอ้ที่ยังไม่หั่นก็คือจะเลือกเอากรอบๆ กรุบๆ ดอกตูมแกงเนาะจ้ะ แกงใส่เห็ดอันนี้ด้วยนี่ เห็ดมันปู อันนี้ก็ยังหั่นไม่เสร็จเนาะ ไอ้น้อยมาก่อน สรุปแล้วมาถึงบ้านพร้อมกันกับคุณสาเลยจ้ะ กับเอมม่า นี่ไง แอปเปิลน้อยพี่น้อง แอปเปิล เขาเรียกอะไร แอปเปิลเชอรี่ เชอรี่แอปเปิลหรือเปล่าพี่น้อง ซื้อไหม เนี่ย ถ้าเอานี่แหละน้อยๆ แซ่บแซ่บเลยจ้ะ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวแบบ 70% หวาน 30 จ้ะ กินเป็นบักส้มแซ่บแซ่บ กำลังจะมาคิดว่าจะทำอะไรได้มั่งเนี่ย คุณสาก็เลิก มาถึงบ้านเกือบ 5 ทุ่มเนาะ คิดเบิ่ง นายเอมม่าไปอาบน้ำนอนเลยจ้ะ